ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตเก๋ๆแบบนี้ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนุ่มที่ผู้ชายใส่ได้สบายมาก แบบเดียวกับที่เห็นที่เคาน์เตอร์ในกรุงเทพ ใส่แล้วดูอ่อนเยาว์ ใส่แล้วดูหุ่นดี ดูสูงเพรียว ดูสดใสและเท่มาก หลวมพอสมควร ความยืดหยุ่นดีเยี่ยม การตัดสามมิติ สรวหลวม ไม่ว่าคุณจะไปโอกาสใดก็ตาม ชุดนี้สามารถทำให้คุณดูหรูหรา ก็แค่ใส่มัน ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอื่นมาเป็นปีแล้ว เพื่อนที่ชอบ ห้ามพลาด
ผู้ชายที่ไม่ชอบเสื้อผ้าที่หรูหราเกินไป ใส่เสื้อนี้เพื่อดึงดูดความรักของผู้หญิง นี่คือเสื้อแจ็คเก็ตผู้ชาย match ง่ายที่คุณไม่จำเป็นต้องถอดเมื่อขับรถ และสวมใส่สบายมาก ผ้าชั้นนอกที่ได้รับการอัปเกรด ไม่ต้องรีดและไม่ยับง่าย กันลมและกันน้ำ ไม่ต้องกังวลกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเมื่อคุณออกไปข้างนอก ซับในตาข่าย มีรูตาข่ายขนาดเล็กระบายอากาศได้ 30 ล้านรูปนะ ระบายอากาศได้และไม่ทำให้เหงื่อออก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสภาพอากาศปัจจุบันที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันมากระหว่างเช้าและเย็น สไตล์คลาสสิก อ่อนเยาว์และเท่เมื่อสวมใส่ การออกแบบกระเป๋าซิปป้องกันขโมย ใส่กุญแจกระเป๋าสตางค์ทั้งปลอดภัยและสะดวก ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ชายชาวเอเชีย มีสไตล์มากสำหรับการเดินทางกลางแจ้งตกปลาปีนเขา เสื้อแจ็คเก็ตดีๆใส่ได้เป็นปีๆ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ